สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ ใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัว เช็คดวงส่วนตัวนะ แอดไลน์ ID มาตรงนี้ TRAIYA369 ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดมาเพื่อจองคิวกันไว้ก่อนได้นะจ๊ะ เรามาดูกันซิว่าอะไรที่จะเข้ามาตามแรงบุญของคุณในช่วงนี้นะ อะไรที่จะเข้ามาตามแรงบุญของคุณในช่วงนี้นะ แรงบุญแรงกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่เท่ากันนะ แล้วแต่นะว่าแบบมากน้อยอะไรอย่างเนี้ยเนาะ เป็น Random พลังงานโดยรวมนะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟัง คลื่นพลังงานแห่งความโชคดีคลื่นพลังงานบวกแห่งของช่องเรากันนะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนนะคะ ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณ sense ความรู้สึก ของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกๆใบด้วยนะคะ ขอ 10 ใบแรกก่อนนะ พลังงานใบที่1เนี่ยเป็น energy ของคุณเป็นตัวตนของคุณ เป็นพลังงานของคุณ ถ้าพลังงานตรงก็ดูต่อ ถ้าพลังงานไม่ตรงคุณจะดูต่อหรือว่าไม่ดูต่อก็ได้นะ มาดูกันซิว่าช่วงนี้อะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณกันบ้างนะคะ และตัวตนของคุณคือ 10 เหรียญ โอ้โห เปิดมาใบแรกนี่ชื่นใจเลยนะ แรงบุญจริงๆ 10 เหรียญ ครอบครัว ความสุข ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ บางคนดูแลครอบครัว บางคนคนในครอบครัวดูแล support นะ ได้มรดกตกทอดนะ ได้ทรัพย์สิน ได้ของชิ้นใหญ่ชิ้นโต ได้เงิน ก้อนใหญ่ อะไรอย่างนี้นะ ครอบครัว หรือคุณอาจจะมีธุรกิจครอบครัวก็ได้นะ หรือคุณอาจจะประมาณว่า เป็นครอบครัวใหญ่ตระกูลใหญ่อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างอยู่ในรากฐานฐานะที่ค่อนข้างมั่นคงนะ โอเค 10 เหรียญไพ่แห่งความมั่นคงไพ่แห่งความโชคดีนะคะ มาดูกันต่อซิว่าอะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณบ้างในช่วงนี้ ช่วงนี้เนี่ยอะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณบ้าง ราชามาราชาดาบ เนาะการตัดสินใจตรงไปตรงมานะชัยชนะความสำเร็จความสมหวัง เนาะ เขาเรียกว่าความฉลาดความหลักแหลมหรือช่วงนี้อาจจะ มีเหตุที่ต้องแบบ ตัดสินใจหรือว่าฟันธงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะหรือมันเป็นแบบจุดชัดเจนอะจุดเด่นชัดอะช่วงนี้มันเป็นจุดที่สูงขึ้นดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะโอ้เก้าเหรียญโอ้พลังงานดีนะอะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณละช่วงเนี้ยโอ้เนาะการเงินค่ะ10เหรียญราชาดาบ9เหรียญนะการเงินความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ช่วงนี้ดูดีดูแพง ดูกินหรูอยู่สบายดูเป็นคุณหญิงคุณนายดูมั่งคั่งร่ำรวยช่วงนี้เนี่ยเป็น energy ที่ดีมีความสุขด้วยมีความสดชื่นเบิกบานแจ่มใสคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเงินทองอู้ฟู่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงของความมั่งคั่งความร่ำรวยเลยนะสามดาบ การผิดหวัง10ดาบ หลายๆคนที่พบคลิปนี้ก่อนหน้านี้เลิกกับแฟนไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้ได้ตัดสินใจเด็ดขาดเลยเลิกกับแฟนอยู่เป็นโสดนะบางคนก็ มีเรื่องปวดใจก่อนหน้านี้มีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องเสียใจโดนหักหลังโดนทำร้ายจิตใจ โดนเหยียดหยามโดนอะไรอย่างเนี้ยเนาะหรือว่าเจอคนเจอรักที่ไม่ดีเจอคนทรยศเจอคนคิดไม่ซื่อเจอคนที่แบบ จิตใจ เขาเรียกว่าเลวทรามต่ำช้าจิตใจสกปรกโสโครกอะไรอย่างนี้เนาะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอคนแบบนั้นมานะ3ดาบ10ดาบเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือณวันนี้คุณตัดสินใจออกจากตรงนั้นแล้วคุณกลับมารักครอบครัวกลับมารักตัวเองกลับมาสดชื่นสดใสกลับมาโฟกัสเรื่องการเงินเรื่องความเป็นอยู่เรื่องชีวิตของคุณมากขึ้นนะ คุณชนะคุณข้ามผ่านตรงนั้นมาแล้วไม่เรียกว่าชนะหรอกคือคุณตัดตรงนั้นออกไปได้แล้วอ่ะแล้วคุณผ่านในจุดนั้นมาแล้วนะมาดูกันต่อซิว่าอะไรจะมาตามแรงบุญของคุณในช่วงเนี้ย Devil เนี่ยเห็นไหม Devil อะไรจะมาตามแรงบุญของคุณช่วงนี้สำหรับคนโสดนะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะไปถูกอกถูกใจแฟนชาวบ้านสามีชาวบ้านเขาได้ในช่วงนี้นะและอีกอย่างหนึ่งนะในช่วงนี้พลังงาน Devil เนี่ยคือความเสน่หา ล้นเหลือเสน่ห์ล้นเหลือเสน่ห์ล้นแรงเสน่ห์เกินต้านนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดึงดูดอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเลยนะเป็นช่วงที่พันธนาการ นะพันธนาการที่มันจะดึงดูด หรือคุณอาจจะแบบ ได้เงินโดยเสน่หา หรือว่าดึงดูดการเงินเข้ามาได้ดีมากเลยช่วงเนี้ยนะมีโอกาสนะได้เงินแบบลับๆหรือว่าได้ดึงดูดการเงินดึงดูดแบบมีแรงเสน่หาแรงดึงดูดเกินต้านนะช่วงเนี้ยนะช่วงนี้ใครไปทำเสน่ห์มาใครไปลงนะมาใครไปเพิ่งไปแบบทำอะไรเพื่อแบบ เขาเรียกว่าฟาดเคราะห์มาแล้วอะนะไปทำอะไรเพื่อแบบให้มันดีดวงดีขึ้นมาหลังจากที่สาหัสสากันมาแล้วหลังจากที่ไปเจอกับเหตุการณ์หรือว่าไปเจอกับอะไรมาแล้วก็เคยแบบไปเสริมดวงสักหน่อยไปลงนะมาสักหน่อยไปเสริมอะไรเสน่ห์มาสักหน่อยใครเพิ่งไปทำมาบ้างดีนะโอเคช่วงนี้โอเคอยู่นะอ่ะพลังงาน Page of Wands เด็กถือไม้เท้าก็ต้องบ่งบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะอาจจะมีความรักเข้ามาได้เพราะว่าเสน่ห์เกินต้านแรงดึงดูดเกินต้าน บางคนก็ไปลงนะเสริมมาเพิ่มเติมมาลงนู่นลงนี่มาก็คือแบบโอ้นะเกินต้านเลยช่วงเนี้ย มีโอกาสที่มีคนจะตกหลุมรักมีโอกาสที่คนที่จะเข้ามาแบบพัฒนาความสัมพันธ์มาเริ่มต้นความรักหรือเข้ามาแบบอะไรอย่างเงี้ยดึงดูดมาแน่นอนนะ อ่ะมองในเรื่องการงานการงานมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสที่เติบโตก้าวหน้าขึ้นนะคะโอ้อะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณอีกนะในช่วงนี้ The Fool ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางนะหลุดพ้นจาก มารต่างๆนะช่วงนี้เป็นช่วงดวงที่อิสระเป็นช่วงดวงที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นความสุขเริ่มต้นการงานเริ่มต้นการใช้ชีวิตหรือว่ามีการวางแผนเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมาใหม่ในช่วงนี้นะแล้วมันเป็นช่วงจังหวะเลยเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณจะเบาสบายรู้สึกว่าชิลๆรู้สึกว่ามีความสุขรู้สึกว่ามันเหมือนได้ปลดปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างไปปลดปล่อยความทุกข์ยากไปปลดปล่อยความเครียดไปแล้วมันเหมือนชีวิตที่เป็นอิสระเสรีมากเลยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบมีความสุขล้นเหลือเลยนะช่วงเนี้ยนะถ้าเป็นเรื่องความรักก็จะมีใครบางคนนะที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย มีโอกาสเลยที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทางที่ดีและมีความสุขหลั่นล้า happy นะถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็คือช่วงนี้การงานและการเงินคุณจะเด่นแล้วก็ดีแล้วก็แบบปังอ่ะนะมาตามแรงบุญของคุณเลยบุญกุศลนี่ แรงบุญนี่เด่นเรื่องการเงินแล้วก็ความสำเร็จนะเรื่องความรักนี่มันแบบไม่ค่อยเด่นอ่ะ หลายๆคนที่ดูคลิปเนี้ยก่อนหน้านี้มันไม่เด่นเรื่องความรักก่อนหน้านี้มันแบบ ไม่สมหวังสักเท่าไหร่อ่ะเรื่องความรักเนาะมันปวดใจประมาณนี้อ่ะแต่การเงินคุณโฟลว์มาการเงินคุณปังมากนะ10เหรียญเลย9เหรียญเลยมันประมาณว่าความสุขอ่ะเงินมามากมายก่ายกองเงินบันดาลความสุข เงินบันดาลแบบปลดเปลื้องความทุกข์ปลดเปลื้องไอ้แบบเงินเยียวยาหัวใจอ่ะอะไรที่คุณแบบคุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจเรื่องเสียใจหรือว่าผ่านความรักที่ไม่ดีผ่านอะไรที่ไม่ดีแต่พอมีเงินมาตูมเลยแบบโอ้ลืมไปเลยความทุกข์ลืมไปเลยความเจ็บปวด ไปเอาเงินไปใช้ปลนเปลือความสุขให้กับตัวเอง นะเอาเงินไปเปย์ตัวเองแล้วแบบรู้สึกมีความสุขมากขึ้นในช่วงนี้นะโอ้โหไพ่ Judgment ดวงชะตาที่เปิดดวงชะตาที่ดีมาตามแรงบุญจริงๆนะ เพราะเราตั้งว่าอะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณ Judgment คือการกระทำผลของการกระทำกฎแห่งกรรม Judgment นะ ดีและไม่ดีจะมีสองอย่างเลยมีดำมีขาวนะ Judgment นะถ้านั่นหมายถึงว่าอะไรที่มันไม่ดีผิดศีลผิดธรรม อะไรอย่างนี้ก็คือคุณก็ต้องยอมรับจำนนในสิ่งนั้นไป ส่วนว่าอะไรที่มันเป็นผลดีเป็นเรื่องดีเป็นกรรมดีที่คุณได้สร้างได้ทำมาสิ่งนั้นก็จะเขาเรียกว่าย้อนกลับมาช่วยเหลือคุณย้อนกลับมาเติมเต็มชีวิตคุณย้อนกลับมาทำให้คุณมีดวงชะตาที่สดชื่นสดใสเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าดูเนี่ยสามดาบเนี่ยสามดาบกับ10ดาบ Judgment ตรงเนี้ยนะ Devil ขึ้นมาแบบขึ้นมาการันตี rerun ให้มาอีกครั้งหนึ่งแบบประมาณว่าโอ้นะบางคนเนี่ย แอบไปเป็นกิ๊กเป็นกั๊กกับแฟนคนอื่นตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ช่างนั่นคือการกระทำผิดศีลในข้อ3เห็นไหม นะคุณก็คือแบบผ่านกับตรงนั้นมาแล้วหรือรับกับชะตาตรงนั้นมาแล้วนะคะ นะบางคนก็อาจจะมีแบบวิบากกรรมเรื่องอะไรต่างๆที่มันผิดศีลผิดธรรมมาก่อนหน้านี้นะอันนี้ก็คือแน่นอนทุกคนย่อมมีอยู่แล้วล่ะการผิดศีลผิดธรรมมามากน้อยหนักเบา เหตุนู้นเหตุนี้คือทุกคนไม่มีใครขาวเต็มร้อยไม่มีใครดำสนิทเต็มร้อยหรอกมันเทาคนทุกคนเกิดมาเป็นเทาๆนะย่อมมีผิดศีลพูดปดมดเท็จ นะมีผิดศีลผิดธรรมมีอะไรอย่างนี้กันบ้าง นะบางคนก็ดื่มสายดื่มสายดิ้งนู่นนี่นั่นเผลอตัวเผลอใจอะไรอย่างนี้ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างโอ้ก็ประมาณนี้แหละมันก็คือแน่นอนธรรมชาตินะมันอยู่ที่เราดึงตัวเองกลับมาได้เร็วและไวที่สุดเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะอ่ะมาดูกันต่อเนาะไพ่ Judgment โอ้ราชินีถ้วย ทีเนี้ยชีวิตอะ มันเหมือนกับว่ามันเริ่มดีขึ้นมันสุขสมหวังขึ้นนะกรรมดีส่งผลกรรมดีส่งผลมากกว่ากรรมร้ายนะกรรมร้ายคุณรับไปแล้วกรรมร้ายคุณเผชิญไปแล้วกรรมร้ายหรือวิบากกรรมตรงนั้นนะส่งผลกับคุณไปแล้วก่อนหน้านี้นะ นะคือมันกฎเป็นกฎแห่งกรรมอ่ะมันเป็นแรงแห่งของการกระทำอ่ะนะคะ judgment อ่ะนะ ตรงนี้เนี่ยบ่งบอกมาได้เลยนะว่า ทีนี้เนี่ยอะไรจะเข้ามาตามแรงกรรมของคุณล่ะ <laughs> เนาะช่วงนี้อะไรจะเข้ามาตามแรงบุญแรงกรรมของคุณล่ะนะแรงบุญแรงบุญอะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณล่ะความสมหวังความสุข นะมันเหมือนว่าปลดเปลื้องความทุกข์ยากผ่านพ้นวิกฤตผ่านพ้นอะไรที่มันแบบ รุนแรง ผ่านพ้นเหตุการณ์ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วนะทีนี้กรรมดีส่งผลแล้วนะกรรมดีส่งผลแล้วจะเข้ามานะอะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณละช่วงเนี้ยอะไรจะเข้ามาอ๋อไพ่เป็นหกดาบ หกดาบ Devil หกดาบ Devil การหลุดพ้น การหลุดพ้นจากบ่วงเวรกรรมการหลุดพ้นจากพันธนาการอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ หกดาบการเดินออกการหันหลังการคลี่คลาย ปัญหาวิบากกรรมเคราะห์กรรมหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ได้การหลุดพ้นจากสิ่งนั้นนะแล้วดูซิอะไรจะเข้ามาตามแรงบุญละช่วงเนี้ยโอ้ไพ่ราชินีถ้วยไพ่ราชาถ้วยขึ้นมา ความรัก ความสุขก็ได้ความรักที่มาเติมเต็มให้คุณมีความสุขก็ได้หรือว่าคนดีๆที่พร้อมจะเข้ามาเพื่อเป็นรักให้กับคุณ นะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอคนไม่ดีหรือเจอรักไม่ดีหรือผิดหวังมาหรือเสียใจมาอะไรอย่างเนี้ยนะต่อจากนี้ไพ่คิงถ้วยเนี่ยคือไพ่แห่งความสุขคือไพ่ของการเปย์ไพ่ของความใจดีไพ่ของความเขาเรียกว่าสุขสมหวังนะบางคนก็เนี่ยจะเจอรักที่ดีและทีเนี้ยเจอรักที่ดีแต่คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะเป็นคนที่แบบอยู่ไกลเลยแหละนะเพราะว่าไพ่หกดาบข้ามน้ำข้ามทะเลเนาะ นะ คิงถ้วยคิงถ้วยก็คือเป็นธาตุน้ำเนาะมีน้ำด้วยราชาถ้วยเนี่ยมีน้ำด้วยคือความสุขอะความสุขความล้นเหลือแล้วก็คุณอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้สายเปย์คนใจดีอะไรอย่างเงี้ยกุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่ม ได้ด้วยนะคะพลังงานเปิดนะพลังงานเปิดเรื่องความรักและเรื่องการเงินประมาณเนี้ยมันเงินฉ่ำนะเงินฉ่ำเลยถ้าคุณเจอคนที่เปย์เขาเปย์ฉ่ำเลยนะช่วงเนี้ยเปย์ฉ่ำเปย์เยอะมาก คุณอาจจะได้แบบเยอะเลยนะเต็มคาราเบลเต็มพิกัดเลยนะ10เหรียญ9เหรียญอย่างเงี้ยนะเปย์คุณฉ่ำเลยช่วงเนี้ยเปย์แบบสบายเลยคุณแบบ สุขอะมีความสุขเลยแหละ นะอะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณอีกช่วงเนี้ยโอ้ละอัศวินเหรียญเนี่ยเห็นไหมการเงินราชาถ้วยอัศวินเหรียญการเงินที่จะเข้ามาเนาะการเงินที่จะเข้ามา มาจากการงานได้มาจากคนเปย์ได้มาจากโอ้ แดนไกลก็ได้นะเธอ เนี่ยมันเหมือนแบบตรงเนี้ยเกิดขึ้นอ่ะอัศวินเหรียญการเงินนะการลงทุนการมาจากการลงทุนก็ได้มาจากสิ่งที่คุณลงทุนไปนะมันเป็นผลตอบแทนก็ได้เนาะโอ้มันเป็นแบบอะไรอะไรประมาณเนี้ยคือเด่นเรื่องเงินน่ะเด่นเรื่องเงินแล้วมันเป็นเงินก้อนนะมันไม่ใช่เงินแบบเล็กนะมันเป็นเงินก้อนเงินแบบชื่นใจคุณเลยแหละนะเพราะว่ามันขึ้นไพ่เงินใหญ่นะ ขึ้นไพ่เงินใหญ่ขึ้นมาอ่ะแล้วมาดูอีกว่า อะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณอีกในช่วงเนี้ยสองเหรียญ โอ้สองเหรียญการเงินที่คล่องตัวการเงินที่แบบไหลมาแบบไหลมาตลอดอะไม่ขาดสายไม่ขาดมือ อัศวินเหรียญสองเหรียญการเงินที่จะไหลเข้ามาแบบรื่นเลยลื่นเลยลื่นปรืดลื่นปืดเลยอ่ะ โอ้โหสามไม้เท้า อ๋อหนึ่งไม้ คือต้องบอก คือถ้าใครนะอยู่ในช่วงที่วิกฤตกับธุรกิจหรืองานที่ทำอยู่ มันไม่คล่องมันไม่ลื่นทำให้เงินมันก็ไม่ค่อยพอหมุนอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกเลยอะไรจะเข้ามาตามแรงบุญของคุณและช่วงเนี้ยเงินและงานงานและเงินความสำเร็จเนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันจะเข้ามาที่มือคุณเนี่ยคือความสำเร็จการผลิดอกออกผลแตกยอดแตกใบคือมันจะดีขึ้นมันจะเจริญขึ้นมันจะเติบโตขึ้นแล้วก็ทำให้การเงินของคุณเนี่ยหมุนคล่องขึ้น รวยขึ้นมั่งคั่งขึ้น ประมาณนี้เลยงานและเงินเด่นแล้วก็มาตามมาด้วยการถูกเปย์บางคนนะเพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมอ่ะบางคนก็คือถูกเปย์ฉ่ำเลยช่วงเนี้ยถูกเปย์ถูกผลักดันถูกสนับสนุนทั้งเรื่องเงินและเรื่องงานก็ได้นะบางคนอ่ะ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะนี่คือมาตามแรงบุญของคุณนะแรงบุญเลย judgment เนี่ยคือแรงบุญกฎแห่งการกระทำเนี่ย judgment เทวดาเป่าแตเป่าสังแล้วเนี่ย ขึ้นมาตรงหัวข้อเลยมันเป็นไพ่ของคนที่ดวงเปิดแล้วอะดวงพลิกชีวิตเปลี่ยนอะมันเป็นไพ่ของคนที่เหมือนคุณแบบ เขาเรียกว่าเหมือนคุณไปตกนรกมาแล้วอะถ้าเปรียบพูดง่ายๆนะไปตกนรกกับความลำบากกับความทุกข์ยากไปตกขุมนรกมาแล้วแล้วก็หลุดพ้นจากนรกแล้วกำลังจะได้ขึ้นมาเสวยบุญและทีเนี้ยถ้าเปรียบอะขึ้นมาเสวยบุญของคุณแหละคือไปรับโทษทัณฑ์มาแล้วไปรับวิบากกรรมมาแล้วไปรับอะไรอย่างเงี้ยไปรับจากนรกมาแล้วต่อไปเนี้ยจะขึ้นสวรรค์แล้วจะได้เสวยบุญเสวยสุขกับเขาบ้างแล้วเนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ยคือดวงของคุณเป็นอย่างนี้เลยนะช่วงนี้มันมาตามแรงบุญของคุณจริงๆนะโอเคประมาณนี้แหละอ่ะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะขอให้โชคดีนะสวัสดีค่ะ